เขาอ่านแชทแต่เขาไม่ตอบหนูควรแก้ไงดีคะ คุณรู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไง คือต่างคนต่างเงียบ พอคุณยิ่งทักไปทักไปทักไปแล้วเขาก็ไม่ตอบคุณก็จะเริ่มเสีย self พอเสีย self เราจะทำไงดีครับ เราก็จะกลับไป ยกเลิกข้อความที่เราส่งไป พอคุณยกเลิกข้อความของตัวเองที่ส่งไป คนก็จะพยายามเข้าไปเช็คในแชทของเขาตลอดว่าเขาตอบมาแล้วหรือยัง คนไม่ตอบแชทคุณนั่นหมายความว่าเขามองคุณเป็นจุดเจ็บของชีวิต ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณ แล้วเขาจะมีความสุข เพราะงั้นเนี่ยหนึ่งคือหยุดส่งครับ ยิ่งคุณส่งไปมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเสียใจมากเท่านั้น ยิ่งคุณพยายามถามเขามากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้นสองครับ คุณต้องกลับมาโฟกัสและพัฒนาชีวิตของตนเองก่อนสามครับ เมื่อคุณพัฒนาตนเองแล้วเนี่ย คุณต้องโชว์ชีวิตของคุณที่มันมีการอัปเกรดก้าวหน้ามากขึ้น ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพแล้ว แต่คุณต้องโพสต์เกี่ยวกับอะไรครับ การเลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง การมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองจำไว้นะครับ คนดองแชทคุณจะทักกลับมาหาคุณ จะเสียดายคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นว่าคุณดูมีความสุขมากกว่าตอนที่คุณคบหาอยู่กับเขาครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ย ราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ ส องร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ